นะคะ ปกติค่อยเดินโดนแผลหรือเปล่าคะน้องแอน
ไม่ให้โดนค่ะ
อันนี้โดนหรือเปล่า
ไม่โดนค่ะ
หรือว่าเราจะเน้นตรงแผล
เราจะไม่ได้โดน
ทำไมน้องโมมีผมอยู่3เส้นนะ อันนี้วิธีสระผม
ผมน้อยเลยกี
วิธีสระผมให้คนป่วย คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองไป ตามระเบียบ ขาวจัง
ส่งสเปซเลย
ทาขาวจัง
ส่งสเปซเลย เนี่ยเขาว่าคนป่วยป่วยคู่ต้องดูแลทั้งดูแลคู่ คนป่วยไม่มีใครมาดูแลก็ต้องดูแลกันเอง
อืม
ดีขึ้นไหม
เข้าหรือเปล่าโม
น้องโมดีขึ้นไหมคะ
อืม
น้องโมดีขึ้นไหม
เจ็บ หืม
ดีขึ้นไหม
เจ็บพี่
เดี๋ยว
ยาชามาเริ่มก่อน
น้องแอนนะดีขึ้นไหมอ่ะ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ ดีขึ้น <laughs> หลังจากร้องน้ำตาหมดไปหลายหลายแก้ว
เออ
ลงเลยเจ็บหนังว่าปวดอยู่เลย
อันนี้สาธิตการอาบน้ำ
ไปฉ่ำๆมันมา เนี่ย นี่
คู่นี้เป็นเพื่อนกันจริงใช่ไหม
พี่เอ็น ตามหลอกอะไรมันนี้
น้องแอนน้องสองคนเป็นเพื่อนกันจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่ามากกว่าเพื่อน
มากกว่าเพื่อนค่ะ
ผัวเมีย
<laughs> มากกว่าเพื่อนแล้วแต่จะคิดค่ะ
แบบพูดแบบนี้หนุ่มๆอกหักกันเป็นแถวเลยนะ <laughs> เสร็จยังอันนี้ใกล้แล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วใกล้แล้วค่ะ
แล้วต้องอาบน้ำให้ด้วยไหม เดี๋ยวพี่ใหม่อาบต่อให้เลยก็ได้
ไม่ต้องเสร็จ
น้องแอนไปพักผ่อนไป
ได้ค่ะ
เอ้ยน้องโม เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อเลย
ใช่ เส้นผมหลวง
แล้วจะเช็ดผมได้ไหมแบบเนี้ย
มันจะผมร่วงแต่เขาตัดเลยดิมันไม่ออกที เขาตัดใจตรงนั้นหรอก
ไม่เขาตัดนิดเดียวหรอกเขาแกล้งเนาะ
อืม
ถึงเอาผ่านไหนอ่ะ
ไหนขอดูหน้าคนป่วยหน่อย
อืม ต้องควบคุมต้องอาบน้ำด้วย
คนป่วยพอมีแรงไหมขอดูหน้าหน่อย
มันหนามันก็เละเทะเอง
เนาะ
คนป่วยดูหน้าหน่อย
ทำมาดิ
ดูหน้าน่ารักน่ารักหน่อย
มีพาไอ้เดี๋ยวเด่น
คนป่วยดูหน้าน่ารักน่ารักหน่อย เอีย
ยังไงยังจะดูเลย
ยังรู้ตัวยังรู้ตัว ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วน้องแอนน้องแอนดีขึ้นแล้ว6 เดือนข้างหน้า ติดตามดูได้นะ เดี๋ยวจะสวยเหมือนนางฟ้าให้ดูวันนี้ ตอนนี้กลับไปขายสวนก่อน โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆ สวัสดีครับ